ลูค่ะ ลูค่ะ โอ้ย ไปฉี่ทับเขาอีก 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 เร็ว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 ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อมา เร็วเร็ว ลูลู come หาโมโจ้โมโจ้ไม่มาด้วยเลย โมโจ้ไม่มาด้วยเลย เสร็จยังคะ เสร็จยังคะโอ้ยลูลู cook already. I want go home. เร็วๆบอก I'm hungry mama. I'm hungry. I want go home. อันนี้ยังไม่เสร็จเลย จะขี้หรือเปล่านี่ฮะ อันนี้ไม่ผูกไม่ได้ วิ่งหนีครับ วิ่งหนีเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้โมเอาไม่ใช่โมโจค่ะลีโอลีโอนี่ลีโอกับลูลูพามาเดินตอนเช้าครับ มารับบรรยากาศดีๆ เอ้า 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 เป๋แล้ว เป๋แล้ว ลูลูเริ่มเป๋แล้ว มาสิลูก สวัสดีนะคะ ที่นี่คีเวสต์ฟลอริดาค่ะ ที่นี่อยู่ที่ฟลอริดานะคะ ค่ะ เป็นเกาะเล็กๆ ต่ำสุดใต้สุดของอเมริกาเลยค่ะ ที่อยู่ที่ฟลอริดาเป็นเกาะเล็กๆนะคะ เพื่อนๆจะมาเที่ยวได้ที่นี่อากาศแบบเย็นสบายๆค่ะ หนาวนิดหน่อยไม่หนาวมากกำลังดีนะคะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวตอนเช้าอ่ะลูกแบบลูกขี้เกียจเดินแล้วลูกบอกหนูอืดแล้วอ่ะหนูจะกลับบ้าน หนูจะกลับบ้านหนูจะไปกินอาหารเช้า หนูจะไปกินอาหารเช้าเหรอลูก เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อึมครึมค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ไม่มีแดดเลยดูค่ะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเราจะพามาดูตะวันตกดินอีกทีหนึ่งวันนี้เหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้ค่ะ มาดูเลยอ้าวลูกไม่เดินเลยค่ะ ปกติเราจะมีโมโจมาด้วยนะคะ โมโจจากเราไปแล้วลูลูก็แบบจะงงๆหน่อยเพราะปกติแล้วลูลูจะวิ่งตามโมโจอะค่ะ โมโจนี่คือสนุกพอได้เดินตรงนี้เขาจะชอบมาก จะวิ่งเล่น ลูลูก็ตามโมโจอะค่ะ เอาเอาอันนี้ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่ มีแต่ลีโอดึงมามีอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ค่อยอยากจะเดินนะอ้วนแต่ก็อยากให้เขาออกกำลังกายนะแต่ว่าเขาเดินมากๆแล้วเขาก็แบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูลู อันนี้เป็นที่เขาจอดไว้ที่อันนี้ที่ลากเรือเนาะตัวลากเรืออันนี้ใส่เรือลากเขามาจอดแต่ไม่รู้ว่าเรือเขาไปลงที่ไหน นะคะบรรยากาศตอนเช้าวันนี้น่าจะ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพราะดูครึ้มมากเลยตรงนู้นแดดตอนนั้นตะวันจะขึ้นทางนู้นใช่ไหมคะแต่ว่าดูสิ วันนี้เหมือนแต่ก็เริ่มจางขึ้นมาแดดเริ่มขึ้นตรงนู้นนิดหน่อยแสงขึ้น แต่ดูสิคะ เหมือนฝนจะตกแน่ๆลีโอเดินสบายลูลูบอกเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหรอคะ โอ้ยเหนื่อยแล้วค่ะ ตรงนี้จะขึ้นไป นี่ทางจะขึ้นไป ไปในเมืองนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบในเมืองเป็นที่ท่องเที่ยว ก็ไม่ไกลค่ะขับขึ้นสะพานนี้ ค่ะประมาณ 5 นาที 10 นาทีได้ ปั่นจักรยานไป 10 นาทีได้ก็ถึงค่ะ ไม่ไกลจ้ะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารไทย ไทยไอแลนด์ ไทยไอแลนด์ก็อาหารอร่อยค่ะ รอบที่แล้วมากินชูชิ ชูชิแล้วก็ กินชูชิ วันนั้นแฟนกินลาบไก่อร่อยค่ะ เขาทำได้เป็นอาหารเป็นรสชาติที่อร่อยจริงๆอะรสชาติเหมือนไทย เพราะว่าที่นี่ก็แบบบรรยากาศก็เหมือนประเทศไทย ไม่ได้หนาวมากเหมือน ที่รัฐอื่นใช่ไหมคะฟลอริดา ที่ฟลอริดาก็จะแบบประมาณที่แบบว่า อากาศก็จะแบบหน้าหนาวก็แบบเหมือนเมืองไทยเย็นๆ ไม่ถึงขนาดเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนั้นก็อากาศหนาวหน่อย ถ้าหนาวก็หนาว แต่หนาวกว่าไทยนิดนึงแหละค่ะ เวลาเขาหนาว นะ ลูลูเอ้ยลูกๆทำอะไรคะ ออกมาลูกมิ้นมิ้นลูลู get out โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้นี่แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพามาเที่ยวชมอีกบรรยากาศ สวยงามกว่านี้นิดนึง เนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ว่าอากาศ มีแดดมีอะไรหน่อย มีแดดหน่อยเร็วเร็วเร็ว come on baby เร็ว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 เหนื่อยแล้วอ๋อเดินไม่ไหวเลยดูสิชาเดินเขามาคือมามาเดี๋ยวมามีอุ้มกลับ เอาไว้แค่นี้นะคะโอ้โหยาวเลยอาจจะบรรยายไม่ละเอียดนะเดี๋ยวอาจจะไป ถ่ายที่อื่นให้ชมอีกนะคะคลิปนี้ บริเวณแถวพักนะคะ เอาบริเวณแถวพักมาให้ชมค่ะพักอยู่ในเรือ โอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพาเที่ยว อีกมุมหนึ่งของที่คีย์เวสต์นะคะรอคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า